ฮะ นาย นายอยู่เลยนะ นายอย่าอู้งาน ได้ เฮ้ยเพื่อน Jetpack Skibidi ไม่เป็นไร ไม่นะ ก็ต้องเจออย่างนี้พวก Skibidi ว้าเขามาเจอกัน โอ้ โอ้ เยี่ยม สายฟ้าอย่างนี้นี่มัน อย่าบอกนะว่าในบันทึกข้อมูลของแผ่น Skibidi นะ น่าจะใช่นะเพื่อน มันใช่แล้วแหละ มันคือกิจ Toilet กิจ Toilet นั่นก็เหรอ นี่ไงกิจ Toilet เฮ้ยบ้าจริงกิจ Toilet มาถึงที่นี่ เฮ้ยใครน่ะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร TV Woman เยี่ยม TV Woman นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย เออ